อยู่บนเรือ
สองคนนะทำไง
เนี่ย
แคโรนิน
ด้วยฮัลโหล จะไหวไหมครับ
ครับทุกคน
มีตัวนี้
นี้ อีเอาแล้ว
โอ้ย
ว้าวว้าวจริง
เอาเอ้ย
แล้ว
เอาเรา โอ้ย
ผมเจ็บนะทุกคน
เพราะว่าเขาใช้
ฟาร์มัส
ยิง
ยิงแตก
อีกคน
คนนึงไปไหนอะครับ ต้อง
รออีกคนนึงก่อน
โอ้ชุดเหล็กด้วย
ด้วยผมใช้
เจง
กระสุนเหลือ30
นัดเองอะครับ
อีกคนนึงเขาไม่
ออกมาช่วย
เพื่อน
เขารอตีแอร์อยู่มั้ง
แต่
เลือดผมไม่มีแล้ว
ทุกคน จบ
จบแล้ว
มันยังไม่จบ
เหลืออีกตั้ง30เอ้า
เฮียกดเปลี่ยนปืน
เพื่อชิบ
โอเคครับ ก่อนอื่นเลย สวัสดีทุกคนชาว Last Island of Survival ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม GT XTER เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเมือง Bandit Camp หรือว่าค่ายโจรของเรานั่นเองนะครับ ว่าจะมีบอทอยู่ตรงไหน จะมีวิธีการยิงบอทยังไงให้เราไม่เสียเลือดมากนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ โอเค เรามาดูกันว่าผมจะเคลียร์บอทตัวแรกยังไงเนาะทุกคน มันก็คือบอททหารนั่นเองนะครับ ไม่ใช่คนเนาะ บางคนเข้าใจผิดว่ามันเป็น ผู้เล่นนะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ มันคือบอททหารนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นโรงย่อยนะครับ แล้วก็มีที่เสียบสวิตช์ หรือว่าเสียบลวดต้านทานอยู่ซ้ายมือนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดห้องฝั่งโน้นเนาะ โอเค ให้ทุกคนใช้มุมกล้องให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ยิงที่หัวนะครับ ฝั่งซ้ายมือมี3เต็นท์นะครับ มีบอทยืนอยู่3ตัวนะครับ ยิงมุมนี้น่าจะง่ายสุดแล้วครับ แล้วเราก็ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันปลอดภัยด้วยครับ ที่จะมีคนมาตุ๋ยหลังเราตอนนี้นะ แต่ข้างหน้าไม่แน่ <laughs> โอเค เราก็เคลียร์บอทไปแล้ว5ตัวนะครับ ตรงนี้มี1มี2แล้วก็เต็นท์ฝั่งซ้ายมือ2ตัว แล้วอย่าลืมเคลียร์บนหอคอยนะครับ เพราะว่าอันตรายที่สุดก็คือหอคอยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอทสไนนะครับ ถ้าเราชุดหนังหรือว่าชุดกระดูกนี้อันตรายนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดเหล็กหรือว่า ชุดเหล็กกล้า อาจจะได้อยู่นะครับ โอเค ตรงกลางจะมีบอท RPG นะครับ แต่บอทตัวนี้ไม่น่ากลัวนะครับ ตัวเปล่าก็วิ่งมาตีเกาะข้างในได้นะครับ เพราะว่ายิงไม่ค่อยคมนะครับ <laughs> โอเค ข้างหน้าจะ มีอีกตัวหนึ่ง โอเค ค่อยๆเคลียร์ทีละนิดนะครับ ใช้มุมกล้องให้เป็นประโยชน์ ตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับว่า ให้ทุกคน ค่อยๆยิงนะครับ ใช้มุมกล้องแล้วก็ สักนิดนึงอ่ะให้มันเห็นตัวแค่นิดเดียวพอนะครับ ว่าออกไปเยอะกว่านี้อาจจะโดนยิงได้นะครับ เห็นไหมเขาหันมา ยิงเราได้นะครับ โอเค เคลียร์ให้หมดทุกตัวนะครับ ตรงนี้มีอยู่3ตัวนะครับ โอเค แล้วก็มีเต็นท์ข้างหน้าผมอีกตัวหนึ่งนะ ตรงนี้มีตัวหนึ่งแล้วก็มีในเต็นท์อีกตัวหนึ่งหน้าเต็นท์นะ เหมือนเดิมครับ นั่นน่ะ เห็นไหม ถ้าเราไปเยอะมากเขาจะสวนเราได้นะครับ โอเค พอเราเคลียร์บอทหมดแล้วเราก็วิ่งตีกล่องเลยนะครับ เพื่อความเร็วนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่นานมากนะครับ พอดีพอดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กกระทัดรัดแต่คุ้มนะครับ ที่เราจะมาเสี่ยงเนาะ แนะนำให้มากับเพื่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเสียงปืนในค่ายโจรน่ะมันจะดังมากนะครับ คนที่วิ่งตีถังทำเขาวิ่งฟาร์มอยู่แถวเนี้ยเขาได้ยินได้ เขาอาจจะมา ตุ๋ยหลังเราก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้มีกล่องไม้ ในเต็นท์ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องไม้ใหญ่นะครับ โอเค เก็บไป โอเค แล้วก็เราจะไปตีกล่องทหารตรงกลาง กล่องทหารตรงกลางบางทีอะผมเคยมาตีแล้วได้พวก M4 แล้วก็ QBZ ด้วยนะทุกคน ไม่เกลือนะครับ แล้วก็พวกชุดเหล็กอะไรอย่างเงี้ยจะ drop อยู่ตรงกลางนะ ส่วนมากค่ายโจรเนี่ยจะ drop ของดีนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้องบัตรมันจะสลับปรับเปลี่ยนไปไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเซิร์ฟ โอ้ ตรงนี้มีกล่องอาหารด้วย เดี๋ยวเคลียร์บัตรตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะโดนยิงได้นะ อย่าลืมบนหอคอยนะครับ ทุกหอคอยจะมี บอท ยืนอยู่นะครับ บอท sniper นะครับ มันจะอยู่ข้างบนเนาะ โอเค ตีกล่องไป โควิดแดกปะวะเนี่ย เหมือนจะป่วยเลย โอเค ข้างในก็มีกล่องนะครับ แต่ไม่รู้มีบัตรม่วงหรือเปล่านะ ในค่ายโจรนะผมว่าต้องเข้าไปตีกล่องก่อนนะครับ บัตรถึงจะตกบางทีเนาะ โอเค ไล่เคลียร์ของให้หมดนะครับ อะไรจำเป็นมากนะครับ โอเค เก็บของมาหมดแล้วก็ให้ทุกคน เอามาย่อยให้หมดเลยนะ ต้นเกมนะครับ ย่อยให้หมดเลย เหลือไว้เฉพาะที่จำเป็นพอนะครับ พวกสปริงอะไรเงี้ย แต่สปริงอยู่บ้านผมเยอะแล้วนะครับ ผมจะไม่ย่อยพวกปืนอะไรเงี้ย ผมไปยิงคนมาได้เยอะแล้วนะครับ โอเค เราก็นั่งย่อยของไปนะครับทุกคน อย่าลืมรับภารกิจรายวันด้วยนะครับ เพราะว่าจะแจกของนะครับ ภารกิจรายวันเนาะ เป็นพวกอะไหล่แล้วก็พวกกำมะถันที่เผาแล้ว แล้วก็ เหล็กกล้านะครับ โอเค สุดท้ายนี้ถ้าไม่ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ แล้วก็ อะไรวะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมย่อยของเสร็จแล้วเนาะ โอเค บายครับทุกคน